แสดงว่าตอนที่ทำสมาธิมันสามารถที่จะมีเสียงอะไรอย่างนี้ได้โดยที่มันไม่เป็นการรบกวนใช่ไหมครับเพราะผมเคยได้ยินว่าเสียงมันจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการที่จะทำให้มันเราไม่สงบแล้วมันเข้าถึงสมาธิไม่ได้ อันนั้นคือสิ่งที่ได้ยินมา
พระพุทธเจ้าตรัส พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงเป็นปฏิปักษ์แก่ฌาน นะแต่ตัวเสียงสติเนี่ยคือคน คนยังไม่ค่อยเข้าใจนะจริงๆผมเขียนอธิบายไว้ ค่อนข้างละเอียดเลยแต่ว่าไอ้ความละเอียดเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่ได้อ่านไม่ได้รับทราบนะครับคือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะฟังกันอย่างเดียวนะทีนี้คือถ้าเราเข้าใจว่า ตัวเสียงสติเนี่ย ไม่ใช่เสียงจริงๆนะ เสียงที่คุณได้ยินนั้นน่ะมันเป็นเสียงที่เกิดขึ้น ในสมองของคุณนะ คือ อืม ลืมทำ จริงๆนะผมผมทำคลิปอธิบายไว้ เอ่อ จะเอาให้ดูเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายสั้นๆก่อนคือถ้าเป็นเสียงปกติเนี่ยนะ อย่างเราพูดคุยกันอยู่อย่างนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นการเอาเอาเอาคลื่นเสียงแบบ คลื่นเสียงคลื่นเสียงที่มันเป็น เอ่อ เป็นคลื่นกระทบหูนะแล้วก็ที่เราได้ยินเนี่ยมันมันเกิดขึ้นที่แก้วหูของเรา นะเสียงกระทบคลื่นเสียงกระทบแก้วหูแล้วมันก็ได้ยินขึ้นมานี้ถ้าสมมุติว่าคุณเอาเอ่อเสียงคลื่นหนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะ ปล่อยไปในอากาศ แล้วก็เอาอีกคลื่นหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าเฮิรตซ์ปล่อยไปในอากาศเหมือนกันมันจะผสมกันในอากาศแล้วก็เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า acoustic beat นะมันมันจะมันจะผสมกันในอากาศแล้วก็กระทบหูของคุณ นี่คือคลื่นเสียงปกติแต่การที่คุณใช้หูฟัง นะเอาเข้าหูซ้ายเอาเข้าหูขวา ร้อยเหมือนกันนะแล้วอันนี้ร้อยห้าเหมือนกันนะเหมือนกับที่เราปล่อยไปในอากาศไอ้ร้อยกับร้อยห้าที่เข้าทางหูซ้ายกับหูขวาโดยเฉพาะเนี่ย มันจะเกิดเสียงขึ้นอีกเสียงหนึ่ง ที่เรียกว่า binaural beats คือ binaural แปลว่า two ears นะ มันมันคือการใช้เทคโนโลยีทางเสียงเนี่ยตรงนี้ความรู้ตรงนี้นะ มา ใช้นะคือเสียงเนี่ยร้อยกับร้อยห้าที่เข้าทางหูซ้ายกับทางหูขวา คุณจะไม่ได้ยินเหมือนกับเสียงที่มันผสมกันในอากาศแต่มันจะไปกระตุ้นไอ้ ไอ ตัวรับรู้ทางเสียงนะที่ก้านสมอง นะแล้วทำให้เกิดเสียงขึ้นมาอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงใหม่ เป็นเสียงที่มีความถี่ห้าเฮิรตซ์ คือคือไอ้ร้อยห้ากับลบร้อยเนี่ย มันเป็นห้านะแล้วห้าเฮิรตซ์เสียงห้าเฮิรตซ์นั้นเนี่ยมันเป็นเสียงใหม่ที่ไม่มีอยู่จริงแต่มันผสมกันในสมองของคุณแล้วเสียงนั้นเมื่อดังไปนานๆเข้าคลื่นสมองของคุณมันก็ปรับตามจูนตามให้ คลื่นย่านห้าเฮิรตซ์มันเด่นตามนะ ย่านห้าเฮิรตซ์เนี่ยมันก็อยู่แถวแถวอัลฟาอยู่ เอ่อไม่ถึงอัลฟา ถ้าถ้าอัลฟานี่จะ ประมาณเกือบเกือบสิบเฮิรตซ์นะ ถ้าหากว่า เรา พูดง่ายๆว่าฟังเสียงสติไป นะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ได้ยินเสียงนะ มันมันเป็นเหมือนกับไอตัว ภาวะ อะไรบางอย่างที่บวกเข้าไป ที่ทำที่คอยทำหน้าที่จูนให้สมองคุณเนี่ยอยู่ใน ไอสมดุลที่ดีที่สุดที่จะเป็นสมาธิขึ้นมาได้ นี่ถามว่า อย่างไหนดีกว่ากันระหว่างฟังเสียงสติกับไม่ฟังเสียงสติ นะ อยู่ในที่เงียบแล้วปราศจากเสียงอย่างสิ้นเชิงปราศจากสิ่งปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงจะดีที่สุดแต่สำหรับคนเมืองเนี่ยอันนี้ที่ทำมาตั้งใจเพื่อช่วยคนเมืองโดยเฉพาะนะ ให้ทำสมาธิโดยที่ ไม่ต้องปลีกวิเวกเข้าป่าหรือว่าจะมีเวเคชั่นอะไรพิเศษซะก่อนนะ หลายๆท่านอาจจะกำลังสงสัยแล้วว่าพูดกันเรื่องอะไรเสียงสติเป็นยังไงนะคุณเข้าไปที่เว็บนี้ได้เลยนะ เสียงสติ ดอท คอม นะครับ มีรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วก็มีเสียงสติให้ดาวน์โหลดนะฮะ เป็นเสียงเสียงหรือถ้าหากว่าจะใช้มือถือนะครับ คุณจะใช้ Android หรือว่า iOS อยู่ก็ตามสามารถไปดาวน์โหลดแอปชื่อเสียงสติมาได้เลยอขอคุณเฟลิกซ์ต่อครับอันนี้โอเคไหม
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ